สวัสดีครับ Topknockdown นะครับ วันนี้อยู่ใน GTA Morgan City นะครับ นี่คนเล่น6คนด้วย <laughs> โอเคนะครับ ก็จะมาแจกหลอดเลือดศัตรูนะครับไว้เช็คนะครับนี่นะครับเลือดศัตรูทุกคนนะครับส่วนมากเนี่ยจะมี 98 นะครับ แต่ถ้าใครมีชุดเนี่ย ก็จะขึ้นไปประมาณ100นะครับ มันจะไม่ขึ้นมา120นะครับ มันจะขึ้นเป็น100เฉยๆนะครับ แต่อันนี้คือปกตินะครับ 98 นะ โอเค ก็จะมาแจกหลอดนี้นะครับ เห็นคนขอเข้ามาเยอะนะครับ แต่ว่าก็มีหลายช่องที่เขาแจกบ้างแล้วนะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ผมก็จะมาแจกด้วยอีกคนนะครับ <laughs> เผื่อไม่ทั่วถึงไงโอเค ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองนะครับ ผมจะใช้ดาบนะ มันจะได้เห็นข้อแตกต่างนะครับ โอเคจะใช้ดาบฟันน้องนะครับ ปึ้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ damage ดาบผมนะครับ นี่นะ โอเค ฟันต่อนะครับ ตึบ ตึบนะครับ นี่นะครับ เลือดเหลือเท่านี้นะครับ จะบอกนะครับว่าเลือดเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราวิ่งอยู่เนี่ย เราก็สามารถดูได้นะครับ แล้วถ้าจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เราก็พิมพ์อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ CPOS นะครับ แล้วก็เลื่อนเลย อ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับเอาเลื่อนไปอีกทีนึงนะโอเค แล้วก็วิ่งตรงนี้ดูนะครับ เล็งไปที่น้องนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมอยู่วันนี้นะครับ อ่ะ ลองเปลี่ยนบ้าง เอาไปข้างล่างหน่อยสิ ใกล้ๆหน่อยนะ ตรงนี้นะครับ แต่ใครไม่ถนัดนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เลือดน้องอยู่ข้างล่างนะ โอเค แต่ผมแนะนำนะครับว่าให้อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ เพราะเวลาเราตีกับใครเนี่ย ยังไงตัวเขาก็อยู่กลางหน้าจออยู่แล้วนะครับ นี่นะ ลุกหน่อยลุกหน่อย กด spacebar ลุกมา ลุกขึ้นมา กด spacebar หน่อย ตัว bug โอเค ลองวิ่งหน่อย ลองวิ่ง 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 นี่นะครับ ตัวน้องก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นอยู่ดีนะครับ คลิกขวาค้างนะ ถ้าไม่คลิกขวาก็จะไม่เห็นครับ ต้องคลิกขวานะ เนี่ย ให้เป็นขึ้นสีเขียวนะครับ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก แค่นี้แหละ ก็ถ้าเราดูที่ NPC นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นเลือด NPC อยู่นะ แต่ NPC ตรงเนี้ยอมตะใช่ไหมครับ อ่ะ คลิกขวาปุ๊บ เห็นไหมครับ นู นี่ก็คือเลือดอมตะนะครับ ฟันยังไงก็ไม่ตายนะ เห็นไหม อ่ะ ถามว่าข้อดียังไง ก็คือถ้าเราไปฟาร์ม หรือว่าเราไปตี NPC ที่เป็นปล้นเครื่องบิน ปล้นเรือ หรือฟาร์ม ปลาอสรพิษ อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเลือดบอกนะครับว่าตัวนั้นน่ะเหลือเลือดเท่าไหร่นะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถไปลาดเพื่อนได้นะครับ อย่างคนกำลังตีอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเลื้อนลาดนะครับ แต่ไม่ควรทำนะ เราไม่ควรไปลาดใครนะครับ แต่ถ้าเราจะแบบว่าเอ้ยมาด้วยกันอะไรเงี้ย เอ้ยเดี๋ยวผมรอลาดนะ อะไรเงี้ย เหมือนติดตกลงกันแล้วก็ไปลาดได้นะครับ มันจะดูแบบ <laughs> ไม่แย่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะแจกไปให้นะครับ ส่วนมากก็มีแค่นี้นะครับ
พันเดียว
เวลาเล่นก็จะง่ายขึ้นนะ เนี่ยแบบจะรู้เฮ้ยศัตรูเรือเท่าไหร่วะ
พันเดียวพอพี่พันเดียวพอ
เราจะได้แบบเหลี่ยมได้นะครับ เนี่ยก็ฟันปุ๊บแล้วก็ออกมานะครับ ปุ๊บเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ
5,000
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยนะ เลือดผมเหลือ26นะครับ อ่ะ เลือดเหลือ0ใกล้ๆหมดเนี่ยคือใกล้หมดแล้ว เลือดอย่างเงี้ยคือใกล้หมดแล้ว 0เนี่ยครับก็คือทีเดียวตายนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ทีเดียวตายนะอย่างเงี้ย ทีเดียวตายชัวร์ เฮ้ย ดื้อจังวะ ดื้อจังอะ โอเคครับ ตายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปโหลดกันดูนะครับ เดี๋ยวทิ้ง LINK ไว้ให้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับ ฝากกด subscribe นะ แล้วก็อยากได้อะไรก็เม้นต์มาบอกได้เลยนะครับ ไป วันนี้ไปเจอกัน